AC Power นะครับ นี่ถึงแล้ว สวัสดีครับผมเพชรนะครับ วันนี้ผมจะพาลูกชายของผมเนี่ยไปตรวจสุขภาพซะหน่อย ก็ประมาณ 2 ปีเต็มๆแล้วนะครับ ที่ผมได้ไปทำกับพี่ส้มนะครับ ช่วงล่างแน่นๆเลยครับ เดี๋ยววันนี้ไปอัปเดตกันครับว่าพี่ส้มจะว่ายังไงครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ การจับปุ๊บรู้เลยพี่ส้มว่ามันดังกึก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 
เนี่ย พอจับปุ๊บขับปั๊บนั่งนึก
ปึ้งคือ
ลูกหมาก sway bar หน้าครับผมสังเกตได้เลยดังแล้วจับที่พวงมาลัยมันเหมือนมีอะไรมาเคาะมือเราเบาๆ
ที่แรกผมนึกว่าเกี่ยวกับ rack พวงมาลัยแต่จริงๆพอพี่ส้มมาขับรู้เลยว่าไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้เป็นแค่ลูกหมาก sway bar ฟันธงครับ เดี๋ยวจัดการ
เนี่ยขั้นเทพ
เปลี่ยนซะละเปลี่ยนซะเลย
เสียนะขั้นเทพรู้เลยฮะจับปุ๊บรู้ปั๊บเลยว่าอาการเป็นยังไง
ทุกปัญหาเราแก้ได้ที่ AC Power